โอเค ผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยเชื้อสายลาวร้อยเอ็ดทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่
มันเห็นอยู่บ่ฟังทาง
ช่อง SUPERWINX1 นะครับผม วันนี้เราก็จะกลับบ้านทวัดดินแดงเสื้อกิจของเรานะครับ เฮ้ย บ่สาด ขอบคุณหลายๆ อ้าย จะสาดก็ มาจอดเฮ็ดหยังอะ โคตรจะมืด แนวขอบ่ได้ ขอไฟบ่ได้ขออันนี้นะ ห้ามสาดข่อยเด้อ ข่อยเปียกเลยนี่ คันสาดข่อย <coughs> เนี่ย ถึงเรื่องเดินทางยามมื้อแลงก็เพราะแบบนี้แหละ ยามค่ำข่อยก็บ่ค่อยเล่นดอกมั้ง อย่าเด้อ อย่าเด้อ มีบ่นี่ โคตรมืด บ่ตรงบ่ตด บ่พับบ่แผบให้กูเลย สาดนี่ตกใจเลย คันสาดบ่เห็น ไงง่อง ไงง่องกันเลยทีเดียว จะเติมเช็คเกียร์ 95 บ่ตดเลย เออ ก็ยังเล่นอยู่ว่าแต่บ่สาด ขอบคุณหลายๆ ครับ บ่เห็นข่อยเลย เอ้า น้ำมาจากไส แม่งโคตรน่ากลัว เหี้ย <laughs> สงสัยบักนี่อยากเสียเงินหมื่น <laughs> บอกว่าอย่าสาดอย่าสาดยังสาดอยู่
บัดยามให้เขา สาดบ่สาดบัดยามบ่อยากให้สาดสาด
บักนี่มันอยากเสียเงินหมื่นว่าวะ เขาบอกว่าคันบ่ยินยอมไม่สาดเสียเงินหมื่นนี่
เขาต้องแจ้งความ
เออ เพราะกูบอกอยู่แม่ว่ามีกล้องมีกล้อง กูได้ทดสอบแล้วมันกันน้ำอยู่แต่กูบ่อยากให้สาด <laughs> บักห่ากินหัวมึง ปลาตดโคตรแห้งเลยแต่ว่าตดดูว่ะ มันออกบ่มันออกไฟเป็นก้อนเลยว่ะเสียงไหม
บ่ได้เบิ่ง ดูซิ95ไฟมันจะหมดกี่เม็ด
เขามืดตื่นตาทั้งห้างเด่นเนาะ โอ้โหเล่นได้เหรอวะ ขึ้นเลนสองดีกว่า โอ้ท่านวะ แม่งเอ้ย
โอ้ยหัวกูกระเบิด
แรงจับเบรกไปอยู่ มองซ้ายมองขวาดีๆครับผม ไอ้เหี้ยแม่ง กูจะไปแล้วหันนี่บักนี่ผ้าเบรกก็ได้เบรกเลย
เจ็บนิ้วเลย
ฮะ
เจ็บนิ้วเลย
เย็บอยู่ยัง
ก็มันดันเมื่อกี้นี่
โอ้ก็บ่เบิ่งเนาะ
เอ้าก็เจ้าของ เล็ก
เวลาไอ้ขับรถน่ะกรุณาใส่สมาธิในการเบิ่งนำไอ้ มันสิตกรถตายเด้
บ่แม่นหนูคิดว่าอ้ายเร่งปานนั้นหนูบ่ได้คิดว่าอ้ายสิมาเบรกกะทันหัน
โอ้ยมันบ่ได้อยู่แล้ว คำนวณไว้แล้ว
ก็หนูก้มเบิ่งหยังไปสิรู้
นี่มันต้องแบบนี้คันอยากไปได้ คันโชคดีก็เป็นโชคดีก็ได้ไปแต่ว่าโชคร้ายก็ได้กองนี่
ก็เห็นเจ้าของบิดปานนั้นเนาะ
แม่มึงนี่เต็มทั้ง2ขีดเลยวะ
อ๋อความร้อน
มีกระพริบพร้อม กระพริบนี่มันหมายถึงหยังวะยังไม่รู้เลย น้ำยาหล่อเย็นมันเบิดแล้วบุ เฮ้ยเอาเตะว่ามันสิตรงมันเดี่ยวอยู่ เนี่ยการตดนี่ก็ดีเลยมันนี่ไฟออกความร้อนมันออกมาเห็นป่ะ จาก4ขีด5ขีด ลดลงมาเหลือ3ออย นี่ มันหนาวะ ตดที่ต้องรอบ9,000 8,000 9,000จะตดเนี่ย มาแบบเนี่ย 8,000 9,000ต้องตด แต่ปกตินี่ทำไมอันนั้นนี่4-5,000ก็ตดแล้วE20มันบางมันเผาผลาญดีกว่ากัน ต้องหาบ่ไหวแล้ว95สงสัยไปแสดงทางไกลของเหนียวเรามาเต็มถัง ที่จากจังหาเหนียวจังหวัดบ้านทอดดินแดงเสื้อกิจนี่มัน จะเบิดจะเขียดตอนนี้มันเต็มถังเลยตอนนี้ โอเค let's go bye วู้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  เดี๋ยวสอนมันนึงหมดเลย ขี่เร็วไปได้ว่าตั้งกฎของว่าพวกเกิน120ไม่แดกกูดอก ไม่ได้แดกกูหรอก ขออนุญาตไปก่อนนะครับผมต่อครับผมแม่ผมเปิดเฮี้ยนถ่ายแล้ว ไม่เหยียบปุ่มมันเลยก็เลยตึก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  ด่วนจันเลยโอ้ยโอ้ที่มีแต่ขวาง ถึงมาเล่นต่อให้ถึงประกว้างแล้วก็เขาเล่นกัน ก็แม่นสักแต่ว่าจะเล่นโค้งอย่างเดียวเลยต้องเบิ่งลิมิตเจ้าของว่า ยางกับฮ้อนเด้แต่ว่าความหมายคือว่า มันเขาเรียกว่าไงวะ ทั้งมันเมื่อน้ำล่ะคิวมันบ่ค่อยเห็นไงคิว ผมอยู่บ่ตัดเลย เปิดไปเถอะ <coughs> โยอุตส่าห์ ไม่ยังอ่ะไม่ยังอ่ะ โอ้ ของแท้แท้ ของแท้แท้วะ
กองยาวมันใส่
ฮะ
กองยาว
จักแล้ว เอาผ่านเอาผ่านจากร่องจัดไป 120โดยประมาณ120เลย เนี่ย ไอ้ห้าเลยว่าละกู โอ้ยน้ำสะบัด โอ้ยเบียบเอสแลน เขตชุมชนลดความเร็ว มันมืดดีเลยมันเป็นขี่เร็วดีเลย ลดไปแล้ว1 ขีดครับผมน้ำมันโอ้โหมันแรงไกลเติบ มันได้เลยวะ17 กิโลลิตรป่ะวะ อันนี้มันลดไปแล้วขีดหนึ่งแล้ว ก็มาดิครับไปใครจะจ้ามัน จ้าซะยิ่งกว่าซีนั่น รอด้วยเพื่อนกำลังไปหา ทีนี้เราจะไม่ตัดนะเราจะดูว่าเราจะเจออะไรบ้างแล้วก็เราจะใช้น้ำมันไปเท่าไหร่น้ำมันเต็มถังนะผม จะลดไปกี่ขีดนะครับมาดูกัน Let's go let's go let's go เดี๋ยวถึงบ้านเราจะปิดคลิปเลย คงไม่เอาแค่ถึงบ้านทวัดดินแดงเซอร์กิตพอ คงไม่ได้ถึงในบ้านเพราะว่าไม่ไหวเดี๋ยวบอกน้อยๆมันตื่นนะ น่าจะนอนหลับเพราะมันป่านนี้ โอเคทุกคน เจอกัน สุดยอดปะล่ะ มันอัดอยู่ปะ กล้องมันอัดอยู่ปะ
ฮะ
กล้องมันอัดอยู่ปะ
อัดอยู่
รถคันนี้งงเลยว่ารถยังคือแห้งกว่า แม่ขนาดกูขี่104ยังแซงกูได้เสยว่ะ จงจำไว้ว่าข้าคือ R3 ไอ้น้อง โซ่กูดังเลยมาหยอดน้ำมันเลยจังหน่อย บริการหยอดน้ำมันให้พ่อสักหน่อย ให้พ่อหยอดน้ำมันให้สักหน่อยดิ ไปเลยสักนิดบอกความเร็ว แต่ขี่เล่นกลางเรื่องแรกในสักนิดบอกความเร็วเอาผู้บ่า ไม่ได้หมอบเลยตามธรรมดา ก็เลยแต่ว่าแม่ง995แม่งขี่ดีจริง เต็ม95แม่งรถมาเร็วดี หนีไม่ได้เลยมั้ง ปกติไปว่าใจกับคุณ โอ้ยหนีทำไม ขับซ่าๆนะแม่ ไม่ต้องไปดูนี่ โอ้ยตาย ป่า ผู้บ่าจานกา จานปุยจานปุย มีความ30 โลนะโอ้โหแม่งโคตรไกลเลยอ่ะ กูร้อยมึงไปมึงก็บ่ไปเนาะอากลัว จะไปเล่นก็บอกตัวเจ๋งเนี่ยนะมันแห้งมาเลยรถเจ๋งกู ผู้พาแซงมาเลย อะไรครับเนี่ยรถเก๋งงงเลย แม่กูแวนมาหน่อยซีแซงกูได้เฉยมา แล้วบ้านวัดดินแดงเศรษฐกิจเอาง่ายๆคือเสถียรเราน้ำมันบ่ไปขีดเดียวแล้ว ฮอดบ้านนี่ทั้งหน้าฮอดบ้านรถไฟนี่ก็ฮอดแล้วฮอดบ้านแล้ว วัดดินแดงเซอร์กิตใส่ผมเร็วประมาณ120 103บ่เกินนี่ ว่าผมกันล่องมึงแล้ว103 120 103ก็ถือว่าแห้งเลย โคตรแรงก็บอกเลย ถ้า120ผมว่าความเร็วพอดีเลย120ประหยัดน้ำมัน บ่ฮ้อนพอดีพอดี โอเคสรุปแล้วก็ใส่น้ำมันแค่ขีดเดียวฮอดบ้าน จากจังหาร แล้วมาฮอดพี่ก็ประมาณ จักโลวะ18 19โลเลยผมว่า โอเค ไปกลับหน่อย30กว่าโล เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ